กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นนะครับ หรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้นะครับถือเป็นวาระพิเศษที่ผมขออนุญาตมาฉลองยอด Subscribe นะครับ กับ Account YouTube ซินแสหมิงพงศ์สดายุนาคทอง กับเพื่อนๆแฟน YouTube แฟนเพจของผมทุกท่าน ดีใจนะครับ ยอด Subscribe ทะลุ 30,000 ไปแล้วในช่วงเวลาเพียง 10 เดือนเท่านั้น ผมจึงถือโอกาสมาฉลองชัย เขาเรียกว่าฉลองยอด Subscribe ของผมเนี่ยนะครับ กับเพื่อนๆแฟน YouTube ของผม และในครั้งนี้ขอฉลองกับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ถือโอกาสมาขอบคุณทุกท่านและไม่ได้มามือเปล่า เอาหัวใจมาฝากนะครับ หัวใจแห่งการพยากรณ์นะครับ จะมาบอกกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านว่าช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ไปแล้ว คุณต้องมี plan มีพิมพ์เขียวมี planning อย่างไรนะครับ กับเหตุการณ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านในทุกๆด้าน ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาดาวจูปิเตอร์นะครับ หรือว่าดาวพฤหัสนั้นได้มาทับตำแหน่งตัวตนของท่านณจุดเกิดลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน แต่กันยายนนี้ดาวพฤหัสก็จะย้ายนะครับ ย้ายออกไป ซึ่งก็ยังย้ายไปอยู่ในภพเกณฑ์ที่ดีของชาวลัคนาราศีกันย์ ผมถือว่า ชาวลัคนาราศีกันย์ที่คุณบักบั่นในเรื่องของการงานมาก่อนหน้านี้ แล้วมันสำเร็จมาได้ส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงครึ่งปีหลังนั้น คุณจะได้ต่อยอดความสำเร็จตรงนี้ โดยเฉพาะช่วงกันยาตุลา คุณจะได้ต่อยอดความสำเร็จตรงนี้ไปอีกเลเวลหนึ่ง แปลง่ายๆ มันก็เหมือนกับว่าถ้าคุณทำอะไรมาเนี่ย มันสำเร็จมาได้ครึ่งทางค่อนทางแล้ว ช่วงชัยชนะมันรออยู่เห็นหลักชัยอยู่ข้างหน้า เห็นหลักหลัดอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ขอให้คุณตั้งใจ ขอให้คุณมุมานะ ให้คุณฟิตนะครับ เพื่อเอาความสำเร็จนี้มาให้ได้ โดยเฉพาะช่วงกันยาตุลา เป็นช่วงที่การงานของคุณ fit and firm อย่างมากๆ ถือว่ามันเป็นช่วงที่ คุณจะได้รับการโปรโมทหรือได้รับการเห็นชอบจากคนรอบๆข้างในเรื่องของการงาน การเจรจาต่าอวยอะไรก็ตามการต่อรองอะไรก็ตามที่เป็นการต่อรองในเรื่องของออเดอร์เรื่องการซื้อขายเรื่องหุ้น เรื่องการเจรจาผลประโยชน์ความสำเร็จจะดีมากๆในช่วงประมาณกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนสุดท้ายของปี 2560 นะครับ ส่วน ในเรื่องความรัก ชาวลัคนาราศีกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณมีความรักเข้ามาแต่ก็ยังมีชาวลัคนาราศีกันอีก พอสมควรทีเดียวที่ดูมีความรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับบุคคลที่ อยู่ตรงหน้าคุณหรือที่คุณเกี่ยวข้องอยู่ มันเหมือนกับมันมีเรื่องลับๆเรื่องมีซ่อนสนกลในอะไรบางอย่างทำให้คุณมีความรู้สึกว่ายังรักเขาได้ไม่เต็มที่ ยังเผื่อเหลือเผื่อขาดยังกักกักไว้อยู่ นะฮะมันเป็นความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองก็ยังไม่เวลคัมคุณเท่าที่ควร บางคนนะฮะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันก็อยากจะชิงสุกก่อนหาม ไม่ได้หมายความว่าคุณอายุน้อยนะครับแต่ผมแปลความหมายว่า เพิ่งคบกันไม่ทันไรเองมีความรู้สึกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตคู่กันและอยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะมีเพศสัมพันธ์กันขึ้นมาเฉยๆเป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันคุณไปดูเลยไปดูให้ดีเลยนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกันที่ยังมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับความรักตรงนี้ซินแสหมิงนะครับอาจารย์พงศดายุนาคทองก็จะบอกกับท่านว่าขอให้คุณไปดูในรอบตัดเชือกนะครับในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลา ช่วงนั้นถ้าอะไรมันเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยก็ถือว่าให้คุณยึดเกณฑ์อันนั้นน่ะเป็นของจริง ถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะครับยังมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจให้ไปยึดเกณฑ์ในช่วงกันยาตุลาให้รู้ว่าอันนั้นน่ะเป็นอะไรที่ชัดเจนและอะไรที่คุณเห็นในช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เป็นเรื่องจริงเป็นของจริง นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกันนะครับที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ผมติงตรงนี้นะครับติงกันแบบ ใจแบบให้ใจเลย ให้คุณระวังนะครับในเรื่องของรักซ้อนเช่นคุณก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ดันหาไปรู้สึกไปชอบอีกคนนึง และเขาคนนั้นก็เป็นความรักที่เหมือนกับมันลงเอยกันไม่ได้ มันเหมือนกับต่างคนต่างมีเจ้าของแล้วดันเสือกทะลึ่งมารักกัน รู้ทั้งรู้ว่าต่างคนมีเจ้าของแต่ก็ยังดันมารักกัน มันเป็นรักที่หลบหลบซ่อนๆชนิดที่แบบซ่อนเงื่อนมากๆเลยขอให้ชาวราศีกันได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณมากๆนะครับในช่วงครึ่งปีหลัง คือต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังไปมีใจให้กัน แล้วก็มีความรู้สึกโหยหาทวินโหยหากับความรักตรงนี้อย่างมากๆแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่นำความทุกข์ใจทุกข์จิตมาให้กับชาวลัคนาราศีกัน ผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์จิตใจของคนลัคนาราศีกันเลย ซึ่ง นะครับสิ่งเหล่านี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงๆมันน่าจะมีเขาเรียกมีทรายมาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่ามันจะโดดเด่นมากขึ้นก็ขอให้คุณไปดูนะครับว่ามันจะเป็นความรักในแบบใดแต่คือผมบอกคุณตรงนี้ไว้ก่อนว่าขอให้คุณใช้สติพินิจพิเคราะห์ตรงนี้ให้ดี มันคล้ายๆกับว่ามันเหมือนความรักที่เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะฮะคล้ายๆอย่างนั้น มันผสมเรื่องความใคร่ไปด้วยล่ะผมจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องความรักซะโดยตรงทั้งหมดหรอกมันผสมเรื่องความใคร่เรื่องเนื้อหนังมังสาเรื่องทางเพศไปด้วย ยิ่งถ้าเกิดคุณไปมีเพศสัมพันธ์กันเข้าไปแล้วเนี่ย มันถอยยากจริงๆนะฮะมันความรู้สึกทางเพศมันอบอวลอยู่ทำให้ไอ้ความรักแบบที่ผมบอกเนี่ยมันถอยยากจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นรักซ้อนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอย่างยิ่งนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันในช่วงประมาณครึ่งปีหลังเอาไว้ นะครับซึ่งมันเป็นความรักที่คุณต้องใช้หัวจิตหัวใจในการพิสูจน์ตรงนี้อย่างมากๆทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันที่เป็นเรื่องที่คุณ ต้องระวัง ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะครับที่ ติดต่องานที่ทำงานอยู่ในวงราชการในวงที่มีตำแหน่ง คุณระวังให้ดีนะครับมันจะมีเรื่องหมิ่นเหม่เรื่องของการผิดกฎหมายเรื่องของการเล่นใต้โต๊ะเรื่องเทาๆเรื่องที่ปกปิดเข้ามา มันจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับจะเดินหน้าหรือถอยหลังดีจะเข้าไปทำดีไหมทำก็ได้เงินแต่ก็เสี่ยงชิบหายเลยนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีกันบางส่วนที่ไปอยู่ในวงราชการในวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวบทกฎหมายและมันมีเรื่องเทาๆเข้ามาให้คุณได้ตื่นเต้น นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับหรือถ้าเกิดคุณจะไป ติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องเทาๆหรือจะไปสมมุติว่าคุณจะไป ตบปากรับคำกับใครที่เป็นเรื่องสีเทาๆจะไปซื้อรถซื้อขายรถที่มันเทาๆที่มันผิดกฎหมายที่มันซิกแซกขอให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่จุกจิกมากๆเลยขอให้ดูให้รอบคอบดูให้ดีผมติงและเตือนกันตรงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับว่าขอให้ดูให้รอบคอบมากๆนะครับสิ่งเหล่านี้จากการโคจรของดวงดาวการทำมุมของดาวราหูดาวเสาร์มันมีโอกาสที่จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวพันกับชาวลัคนาราศีกัน นะครับ ส่วนในเรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวเรื่องของระบบ ไหลเวียนโลหิตหน้ามืด ผู้หญิงชาวลัคนาราศีกันย์ให้ระวังประจำเดือนจะมาไม่ค่อยปกตินะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป นะครับ วันนี้ถือโอกาสมาฉลองยอด Subscribe ทะลุ 30,000 กับเพื่อนๆ ที่น่ารัก